ปลาได้คุล่อ เอาเนื้อเนี่ยมันหมักเลือดแบบนี้นะ
ขออนุญาตยืนในช่องพี่นุนะครับขออนุญาตยืนในช่องพี่นุนะครับ ยืนในช่องพี่นุ
โอ้มาแล้วยี่สก แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม โอ้ ยอกแล้วนะ ฮะ หินมาแล้ว บอมมาเด้อ บอมขี้ปลาทู สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้พาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำแม่ฮ่องซ่านนะครับผมทริปนี้พาทุกคนมาตกเหยื่อสดชะโดนะครับผมโดยใช้ชิงหลิวนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้งัดปลาหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้เราก็อ่อยเป็นขี้ปลาทูไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมอุปกรณ์กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะสาดเลือดโอเคไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไป ในทริปนี้เนี่ยเราจะใช้ชิงหลิวแล้วก็สายเมนอ่ะผมจะใช้เป็นสามสิบปอนด์นะครับทริปนี้เป็นสามสิบปอนด์ของไทฟินนะครับสามสิบปอนด์เป็น เอ็น สีเหลืองนะครับสายที่ผลิตโดยทีมงานฟินฟ็อกนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทานชะโดที่นี่ไหวหรือเปล่าตัวนี้เป็นสายสามสิบปอนด์นะครับขนาดหน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับหนึ่งม้วนบรรจุอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเป็น premium mono นะครับโอเค let's go ลุยกัน โอเคอุปกรณ์ที่เราเตรียมในวันนี้นะครับก็จะเป็นชิงหลิวระยะ ห้าจุดสี่ นะครับผม แล้วก็เป็นสายเมนผมจะใส่ทุ่นต้องป่องนะครับเพื่อให้เห็นเวลามันกินเนาะเผื่อเราลืมนะครับมีแค่นี้เนาะแล้วก็เป็นลูกหมุนสายหน้าเป็นสลิงนะครับตะขอเป็นตะขอตุดห่วงเบอร์สิบห้านะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นไงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะสาดเลือดเพื่อล่อมันเข้ามาไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเลือดกันครับผม เลือดที่ใช้นะครับจะเป็นเลือดหมูนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยมาโอเคครับผมเรามาสาดเลือดกัน เพื่อล่อ ปลาได้คุร่า ได้คุร่า เหยื่อที่เราใช้ตกชะโดนะครับจะเป็นส่วนของอกไก่นะครับเราก็จะตัดให้เป็นชิ้นพอดีพอดีสำหรับตัวเบ็ดนะครับแล้วก็เราจะแช่เลือดไว้นะครับระหว่างนี้ก็รอก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งอ่อยไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงปลาถึงจะเริ่มเข้ามานะครับ เราก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ผสมเข้าไปกับเลือดนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะคนเนาะในนี้ก็มีขี้ปลาทูด้วยนะครับเผื่อเอาไว้เกี่ยวในการตกด้วยนะครับประมาณนี้ทุกคนนี่เราก็จะคนให้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ก็คือเราจะเอาเนื้อเนี่ยมันหมักเลือดแบบนี้นะเห็นไหม มาเราจะเกี่ยว กันแบบนี้ พอดีคำ ประมาณนี้ จะสอดไส้ ขี้ปลาทูนิดนึง ท่านี้ก็พร้อมตกเลยนะทุกคน โอเค เฮ้ยสายเหม็น ที่แท้ทู Let's go อืมมา ไผ่จะได้ปึ๊ด ไผ่จะได้ปัด สังเกตนะครับว่าตอนนี้นะปลาชะโดมันเริ่มเข้ามาจิบใกล้พวกเราเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหม มันเริ่มจิบเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะเดี๋ยวมันน่าจะแบบกลิ่น กำลังฟุ้งไปนะครับ รอสักพัก น่าจะได้ปึ๊ดนะวันนี้น่าจะได้ปึ๊ดนะครับกลับแล้วเหรอ สองลำสองลำรวด
เออ
ร้อย
ย้ายไปอยู่รักหมายไอ้ครับเหรออ่ะกี่เก่าแก มันก็กินนี่นะไอ้ใครย้ายไปได้แกกระดองอันใหม่ ย้ายอ่ะ แต่มาได้ไอ้เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้เจ้ามีอะไรอ่ะ
เออมาก็ได้หนังมัน
เฮ้ยถอนเว้ย ถอนว่ะเอก
มันลากลงเลย
เอาแล้ว อย่ามุดอย่ามุด ได้เยอะเลย มาแล้ว อืม อือหือ เฮ้ยเชี่ยมุดแล้ว ชิบหายแล้ว มันยากตอนนี้แหละ มันยากตอนมุดนี่แหละ อือหือ อ่า ได้เยอะแล้วป่ะ มือกำบ่อยเฮ้ย
นี่จับแล้วก็หักเอานะได้ยกนะ
ง่าวเล่นง่าวแล้ว โอเค ต้องให้พ่อครูได้สอน แตกแล้วครับผม นะฮะก็อาจจะแตก จะโดตัวนี้ก็ไซส์เกือบสามโลนะครับผมมาต้องมาหมายพี่เอกถึงจะแตก ต้องได้ครู ต้อง
เดี๋ยวก็ตัวหูตัวหูได้ส่ง
ต้องมีค่าครูเนาะ ย้ายหมายมาที่พี่เอกตกนะครับ ถึงจะได้ตัว เป็นไงวันนี้
สวัสดีครับผม ร้าวไปสิบกว่าตัวแล้วครับ <laughs> เยอะจนปวดแขนนะก็เลยเรียกอาจารย์นุมาเยอะด้วย
ฉันเพิ่งได้แล้ว เดี๋ยวมาเยอะโชว์
เออขออนุญาตเยอะโชว์ช่องพี่นุฟิชชิ่งสักตัวนะ
อ่า ชี้มาแล้ว
ขออนุญาตเยอะนะครับขออนุญาตเยอะในช่องพี่นุนะครับขออนุญาตเยอะในช่องพี่นุนะครับ เยอะในช่องพี่นุนะครับ เออเดี๋ยวสนุกอะไรเอ้ยกระหักด้วยอุ้ย อุ้ย ขำไหมเว้ย เอ้ย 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 โอ้
ไง
ย เธอจะตักจะให้ฉันหรือว่าจะให้ฉันสวึดวึ เออโอ้โหใหญ่กว่าของนุ
โอ้ใหญ่เว้ย
ใหญ่กว่าของนุใหญ่กว่าของนุนะ
แน่นอนแต่
สุดยอด ไปละ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมขอบคุณครับพี่เอกเอบี
ได้เยอะละได้เยอะได้ช่องพี่นุละใจดีละฝากช่องเลยนะครับผมฝากช่องเลย เอ บี Fishing
อ่าฝาก เอบี Fishing ด้วยนะครับ
Channel นะครับ ทุกแนวนะครับบางทีก็มีแหตอดเหว
<laughs>
กันแล้วครับผมหิวข้าว
โอเคครับไอ้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ
แล้วครับไปแล้ว มาแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน สวิงตกน้ำไปแล้ว สวิงยาวตกน้ำไปแล้ว ตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยวเรามันยอมก่อน แรงดีจริงๆ แรงดีจริงๆ จังหวะอันตรายคือจังหวะมันมุดเรือนะ โอเค yes นี่ครับผมสายสวย พอได้มัน เฮ้ย อืม อืม โอ้ยล่ม อ้าว ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่ามุด โอ้ my god ตัวนี้ทุลักทุเลครับ ลมก็แรง ลมก็ไม่ได้ผูก นี่ครับผม <laughs> ได้เล่นได้เล่น มันมากมันมาก มาแม่ฮ่องส้านทีไร ฝนเทลงมาตลอดเลย เออ เมาเล่นโทรศัพท์ โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้ ถ้าชอบ พีนุฟิชชิ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วมาติดตามกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อจะทำอะไรนะครับ และใครอยากให้ผมทำอะไรคอนเทนต์อะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาแนะนำได้เลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าได้สนุกนะครับผมชิงหลิวปะทะกับชะโดนะครับ ถือว่าได้มันเลยด้วยแรงของชะโดที่มันเยอะมากๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกฟินเหมือนกัน เดี๋ยวมีโอกาสถ้าทุกคนอยากให้มาทำอีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราเดินทางจะถึง หนึ่งแสน sub แล้วอีกนิดเดียวนะครับผม ช่วยกันแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ